สวัสดีครับเบสนะครับ นายปวลิศสุขคงครับ ตอนนี้อายุ 17 ปีครับ เกิด 19 เมษายน 2550 ครับ ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนหอวังครับ อยู่โครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีเอกขับร้องครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปเรียนต่อที่ม.รังสิตครับ คณะวิทยาลัยดนตรีครับ สาขา Musical Theater ครับ Bibbidi สำหรับผมมันคือสังคมครับ แบบตอนแรกเราเป็นแค่เด็กม.ปลายธรรมดาที่แบบร้องเพลงไปวันๆเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่พอแบบมาได้ออดิชั่นที่นี่ได้อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยสำหรับผม Bibbidi มันคือสังคมที่แบบเราได้เจอรุ่นพี่คนอื่นๆ ที่ร้องเพลงเก่งขึ้นหลายๆอย่างดีขึ้น เราได้เจอรุ่นพี่ที่แบบ แบบเขา support เราเต็มที่นะด้วยกำลังของเขาอะไรเงี้ย ปีที่ผ่านมาถ้าภูมิใจที่สุดก็คือเราได้มีโอกาสไปร้องคอรัสคอนเสิร์ตของ Polycat ครับ ใช่ ซึ่งก็คือเราได้ connection มาจากพี่ในค่ายอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าปีที่แล้วสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือการได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตครับ แบบที่ Thunderdome กับ Polycat อะไรเงี้ย เป็นคอรัสให้เขาใช่ เรื่องที่รู้สึกแย่ก็คือ เรา ปีที่แล้วเราก็แอบผิดหวังกับตัวเองนิดหน่อยที่แบบ พอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันเป็นโลกใหม่ทำให้บางครั้งเรา manage ตัวเองไม่ได้ ทั้งเรื่องเวลาเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่แบบเราจัดการตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่ง ปีนี้เราก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้น ใช่ ภูมิใจครับ เพราะว่าที่เคยบอกก่อนนี้เราเป็นเด็กม.ปลายธรรมดามากๆอะไรเงี้ย ซึ่งพอมาอยู่ตรงนี้ก็เราได้รู้อะไรที่มันเยอะขึ้น พอแล้วได้มานั่งทบทวนตัวเองเนี้ย เราพัฒนาขึ้น แต่มันยังไม่พอ มันต้องอีก คงเป็นตัวเองครับ เพราะว่า เราก็พยายามมากเหมือนกัน เพราะว่าพอเข้ามาอยู่ที่นี่ปุ๊บ จากตอนแรกที่เราอยู่โรงเรียน เราแบบเฮ้ยเราคือรุ่นพี่ร้องเพลงเก่งเว้ย แต่พอมาอยู่ตรงนี้คือแบบเฮ้ยรุ่นพี่ทุกคนคือเก่งกว่าเราแบบทุกคนเลยอะไรเงี้ยทำให้เราก็ต้องแบบ ฮึบแล้วก็แบบดันตัวเองขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับ ใช่ ถ้าจำได้ก็คือชอบร้องเพลงในห้องน้ำ ตอนอาบน้ำ ใช่ ก็คือแบบ แล้วพ่อแม่ก็จะแบบเบสเบาๆหน่อย มันจะดังเกินไปแล้วนะ อันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นที่แบบเราชอบร้องเพลงมาก่อนแบบชอบร้องเพลง ชอบแบบ แหกปากอะไรเงี้ย แบบแหกปากร้องเพลง ซึ่งใช่นี่คือความสุขอีก ถ้าเป้าหมายในปีนี้ก็คือ อย่างแรกที่เป็นอันดับหนึ่งของผมก็คือแบบจะพัฒนา skill ตัวเองให้มันเก่งขึ้นให้มัน firm ขึ้น แล้วก็แบบพยายามเรียนรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าสำหรับเราก็คือยังมีอีกเยอะ มากๆที่เรายังไม่ได้เรียนรู้กับมันอะไรเงี้ย เช่น การ perform บนเวทีที่แบบเรายังไม่แน่นเรายังมีเรื่องคนดูที่เรายังไม่ได้เอาเขาอยู่เรื่องการร้องที่ถ้าสมมติเราป่วยแล้วเราจะร้องเพลงยังไงให้คนดูยังฟังเราอยู่อะไรเงี้ยใช่ ปกติชอบกินวุ้นเส้นผัดไข่ครับ นี่คือเมนูที่ถ้าพ่อถามเราก็จะตอบนี้เราเคยกินซ้ำกัน2 อาทิตย์ทุกวัน ถ้าในวงการเราชอบอยู่2 คนครับตอนนี้เป็นพี่นนทนนท์กับพี่โอ๊ตปราโมทย์ ถ้าพี่นนท์ตอนแรกเราชอบเขาตั้งแต่เด็กเพราะว่าด้วยเสียง ด้วย character เขาอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเราค่อยๆโตมาแล้วก็ติดตามผลงานเขาอยู่ซึ่งเขาเป็นคนที่ คารมดีแบบพอเขาพูดมันจะทำให้เราอยากฟังเขาในทุกประโยคอะไรเงี้ยส่วนพี่โอ๊ตปราโมทย์ก็คือเขารวยครับ บริษัทเขายิ่งใหญ่เติบโตอะไรเงี้ยเขารวยเขาแบบเขาเป็นหุ่นหมีที่แบบเป็นคนมี charisma ที่แบบ เฮ้ยเขาโคตรเท่อะไรเงี้ยมีหนวดมีเคราแบบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออใช่อ๋อมีครับมีถ้าอย่างพี่นนท์เนี้ยเราจะพัฒนาในเรื่องของการ perform เราจะดูเขา perform ในหลายเวทีว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจะแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยครับส่วนพี่โอ๊ตเราจะดูเขาในเรื่องของการใช้ชีวิตการแต่งตัวแนวความคิดหรืออะไรเงี้ยเราจะเอาเขามาเป็นตัวอย่าง งานอดิเรกตอนนี้กินกับนอนครับ นี่คือหลักๆเลยเพราะว่าความสุขของเราคือการกินแล้วนอนเท่านั้น
ไม่มีฝึกร้องเพลง
อ๋ออันนั้นจะเป็น ที่ต้องทำอันนั้นคือต้องทำแหละถ้าไม่ทำไม่ได้แต่ถ้างานอดิเรกก็คือกินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็ตื่นมานอนแล้วก็กินอีกอะไรเงี้ยโอ้ยความสุขโอ้ยไอจีเห็นยอดฟอลแล้วก็เขิน
นี่นี่นี่เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆขายของขายของอ่ะขาย IG ตัวเองหน่อย
ก็ใครที่ติดตาม IG ผมนะครับติดตามผมได้นะครับก็ ถ้าชีวิตมันเครียดแล้วมาดู IG ผมจะเครียดกว่าเดิม ถ้าใครอยากจะเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าเราเป็นหนึ่งตัวสำคัญที่ถ้าทุกคนมีความสุขผมจะเป็นความทุกข์ให้คุณเองนี่คือสโลแกนของ IG ผมเลย ถ้าอยากจะทุกข์อยากจะแบบร้องไห้อะไรเงี้ยมาก Best Pawarit แน่นอนครับจะเป็นแหล่งรวมความทุกข์ให้กับทุกคนเอง ก็อยากจะบอกว่าถ้าโตขึ้นอะไรเงี้ยก็
เป็นคนดีหน่อย
มีแค่สองอย่างก็คือแบบ ร้องเพลงให้เก่งขึ้นนานแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอเพราะว่า เราก็เป็นเด็กที่แบบ ชอบคิดมากชอบกลับมาคิดกับตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ต่อจากนี้เครียดได้ทุกข์ได้แต่แค่แบบหาเวลาเติมความสุขด้วยอะไรเงี้ยใช่กินของที่มันอร่อยอยากทำอะไรก็ทำอยากเล่นเกมเล่นอยากกินก็กินแต่ถ้าต้องทำก็ต้องทำจริงๆไม่ใช่แบบ อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็ใช่